สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอดุลย์คนอุดร Channel รายงานเนื้อรายงานตัวครับ กับคลิปนี้ครับพี่น้อง อยู่หนองสิม ตอนเช้าๆ ครับ ออกกำลังกาย ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ 24 พฤศจิกายน พี่น้อง ตอนเช้าๆ ออกกำลังกายสดชื่น กระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวพี่น้อง <coughs> โอ้ย คือไอ เอ้า มื้อนี้เฮามีนัดกันนะพี่น้องเนาะ กับเพลงพ่อโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายพี่น้อง เข้าไปกดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดันซอยกันครับ ลูกปังแล้วพ่อก็ต้องปังไปนำเนาะ ให้ติดหนึ่งมาแรง ลุ้นกันว่าสิได้จักวิวครับพี่น้อง ต้องล้านเนาะ อยู่ที่พี่น้อง FC แหละครับ ซอยกันดันครับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ และก็เบิ่งสลับกันกับเพลงอีหล่าน้อยครับ ซอยกันพี่น้อง แต่วันมื้อนี้ครับ ออกกำลังกายก่อน ไป เมื่อคืนนี้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ทำการแสดงอยู่อำเภอจักราชพี่น้อง ป๊าด สุดเพิ่นคือตาฮักแท้เนาะ เดี๋ยว 9 โมง ช่องลำเพลิน Official แต่ละช่องเพิ่นก็สิลงให้เฮาเบิ่งครับพี่น้อง ขอบตาดำคือเก่า และก็ผู้ใดเบิ่งคลิปของช่องใหญ่เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เห็นหล่าน้อยตาฮักแฮงครับพี่น้อง ออกกำลังกายไปนำกันครับพี่น้องครับ วิธีการออกกำลังกายของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะ ผู้ลางคนก็ขุดฮั้วขุดสวน ผู้ลางคนก็จ็อกกิ้ง แล่นบ่ครับ ก็เป็นบรรยากาศ อากาศดีครับช่วงนี้มันหนาวเนาะ เย็น เย็นตอนเช้าครับ บ่ทันได้หนาวคัก เย็นๆ ครับพี่น้อง เอา รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสุผู้สุคน FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคน บ่าวดุลคนอุดรกับพามาแล่นอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง นี่ศาลปู่หนองสิมครับ สาธุ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง หนองสิมประมาณกิโลหนึ่ง คือเก่าครับ รอบที่ 4 มาอัดคลิปให้พี่น้อง คุยกับพี่น้องตอนเช้าๆ ครับ ขอให้ภารกิจราบรื่นสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ของพ่อโจนะครับเด้อ ฮักแพงสุผู้สุคน เพลงนี้ร้องกับพี่เพชรสหรัฐครับ ถือว่าเป็นอีกผลงานเพลงคุณภาพอีกเพลงหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นตั้งใจเฮ็ด เฮาก็ต้องตั้งใจนะครับ ที่จะเข้าไปดันให้เพิ่นครับพี่น้อง <laughs> เพลงม่วน เพลงม่วนครับ และก็เปิดสลับกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเด้อ เพลงอีหล่าน้อยครับ เปิดสลับกันไปเฮา ซอยดันลูกสาว เมื่อคืนนี้ก็ โอ้ย ตาฮัก ชุดสีบานเย็นเนาะพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าเตรียมสถานที่ไว้ลอยกระทงแล้วพี่น้อง แสงแรกของวันกำลังมาแล้ว วันที่ 27 บ่ครับ ลอยกระทง สวยงามครับ แสงอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ขอให้ภารกิจราบรื่นสู่ผู้สู่คนเด้อ ทั้งพุ่นกับดอนบอดครับ หนองสิมจะเป็นหนองที่น่าสิหนองที่เล็กที่สุดในตัวเมืองอุดรนะครับ 1 กิโลรอบหนองเนาะ หนองสิม หนองบัว หนองประจักษ์ หนองบัวอยู่ตรงศาลเจ้าปู่ย่าครับพี่น้อง เอา อย่าลืมครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะเดินทางลงกรุงเทพฯเนาะ แต่ว่าภารกิจหนึ่งก็คือดันเพลงพ่อโจครับพี่น้อง ไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งกันหลายๆครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ สำคัญคือคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปครับพี่น้อง โอ้ ตื่นเช้าโพดว่า <laughs> เอา ผู้ใดตื่นแล้วลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ภารกิจราบรื่นสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ไปแล่นต่อพี่น้อง แสงแรกมาแล้วครับ แต่ในมื้อนี้สายก็ทุ่ม <laughs> เอาพี่น้องครับ ภารกิจราบรื่นสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามคลิปช่องบ่าวอดุลคนอุดรครับ มื้อนี้แล่นฉลองเริ่มต้น ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย คือไอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย เจ้าผู้แขนป้อนไข่ ได้ยืนฮ้องไห้ น้ำตาพังยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ ให้ยืนให้กันกอด ขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจมันเขา ให้ได้ยืนเมา ตอนเขากอดนาง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายพี่น้อง ดันดันดัน ปังปังปังครับ ชวนกันสุขภาพดี แดดออกแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาของการทำงาน สุขภาพดีทุกคนครับ ดีๆ มีแฮง เดี๋ยวเฮาสิมาฉลอง 1 วัน 1 ล้านวิวนำกัน มื้ออื่นแล่นฉลองคือกัน <laughs> อ่ะ พี่น้องครับ อยู่ที่พี่น้องแล้วครับ บอสโจเพิ่นบ่หลับบ่นอนเลย มีฮอดบ้านฮักบ้านคิว <laughs> สุดยอดครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าเฮาสิมาเว้าเรื่องหยัง ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุลนะครับเด้อ ฮักแพงพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ